เทศบาลเมืองมหาสารคามร่วมโครงการรณรงค์เพื่อคัดแยกและกำจัดของเสียอันตรายชุมชน จังหวัดมหาสารคาม พร้อมมอบหลอดฟลูออเรสเซนซ์เพื่อนำไปกำจัดอย่างถูกวิธี เมื่อวันที่ 17 กันยายน 2564 เวลา 9:30 น.ที่บริเวณลานหน้าเสาธง องค์การบริหารส่วนจังหวัดมหาสารคาม นายภาคิน ติระพงศ์ไพบูลย์ นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม พร้อมด้วยนางพิชพัฒน์ ธีรศาสตรานนท์ รองนายกเทศมนตรี สมาชิกสภาเทศบาล เจ้าหน้าที่สำนักสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม พนักงานไฟฟ้าสาธารณะ ร่วมโครงการรณรงค์เพื่อคัดแยกและกำจัดของเสียอันตรายชุมชนจังหวัดมหาสารคาม พร้อมมอบหลอดฟลูออเรสเซนซ์เพื่อนำไปกำจัดอย่างถูกวิธี ตามที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดได้จัดการประชุมและร่วมลงนามในบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ การบริหารจัดการของเสียอันตรายชุมชนจังหวัดมหาสารคาม ภายใต้แผนปฏิบัติการ 60 วัน แยกก่อนทิ้ง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อร่วมลงนามในบันทึกข้อตกลง MOU ในการมอบหมายให้องค์การบริหารส่วนจังหวัด รับผิดชอบการเก็บรวบรวมและส่งกำจัดของเสียอันตรายชุมชน เพื่อให้การบริหารจัดการของเสียอันตรายชุมชนจังหวัดมหาสารคามครอบคลุมทั้งจังหวัด และถูกต้องเป็นไปตามแผนปฏิบัติการ ประเทศไทยไร้ขยะ ตามแนวทางประชารัฐ องค์การบริหารส่วนจังหวัดมหาสารคามจึงได้จัดทำโครงการรณรงค์เพื่อคัดแยกและกำจัดของเสียอันตรายชุมชนจังหวัดมหาสารคาม ประจำปีพุทธศักราช 2564 เทศบาลเมืองมหาสารคามร่วมโครงการรณรงค์เพื่อคัดแยกและกำจัดของเสียอันตรายชุมชน พร้อมมอบหลอดฟลูออเรสเซนซ์เพื่อนำไปกำจัดอย่างถูกวิธีจำนวน 3,500 กิโลกรัม ถ่านไฟฉายแบตเตอรี่จำนวน 25 กิโลกรัม ภาชนะบรรจุสารเคมี 24 กิโลกรัม รวมทั้งสิ้นจำนวน 3,549 กิโลกรัม เพื่อนำไปกำจัดอย่างถูกวิธีต่อไป